Isuzu มีปัญหาบอกด้วยวันนี้ขอมาอัปเดตเรื่องเปิดไฟเลี้ยวมีเสียงดัง สวัสดีครับน้าทรายครับ วันนี้ขอมาอัปเดตเรื่องเปิดไฟเลี้ยวมีเสียงดังนะครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าปัญหานี้นะครับ น่าจะเป็นคลิปแรกเนาะที่ผมทำเรื่องของการเปิดไฟเลี้ยวไปแล้วก็มีเสียงดังนะครับ แล้วก็ทำคลิปต่อมาจะมีอีกสักคลิปหนึ่งแล้วที่ผมบอกว่าจะไม่ทำคลิปนี้อีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะ วันนี้จะขอมาสรุปอัปเดตเรื่องราวต่างๆนะครับ เพราะว่าได้รับข้อมูลที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็ คิดว่าอนาคตนะครับ กลุ่มที่จะมีปัญหาเรื่องนี้ด้วยก็คือ Isuzu Mu X ครับ เพราะว่าตอนนี้น่าจะได้รับรถไปใช้กันสักระยะแล้ว แล้วก็คิดว่าอีกหน่อยน่าจะมีคนถามประเด็นนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวมีเสียงดังคืออะไร ก็คือต้องแยกก่อนว่าตอนนี้นะครับ มันแตกออกเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยแล้วมีเสียงดังเนี่ยมันผิดปกติ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าเอ้ยเปิดไฟเลี้ยวแล้วพอเลี้ยวมีเสียงดังอ่ะมันเป็นปกตินะไม่ได้ผิดปกติอะไร เสียงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู 1 2 3 นี่ 3 แก๊ก อันนี้ครับสองฝ่ายเนี่ยเขาก็ถกเถียงกันว่าเอ้ย มีหรือไม่มี ที่มันถกเถียงกันเพราะว่าโดยปกติแล้วคนขับรถทั่วไปเขาก็บอกว่าเฮ้ยไอเสียงเนี้ยมันต้องมีอยู่แล้วดิมันต้องมีอยู่ทุกรุ่นแล้ว รุ่นไหนไม่มีเป็นไปไม่ได้ ฝั่งที่ไม่มีเขาก็บอกว่ายืนยันว่ารถเขาไม่มีนะเดิมๆออกจากโรงงานเนี่ยมันไม่มีเสียงนี้แต่ใช้ไปสักพักอะมันมีมันก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องผิดปกติ ทีนี้ผมอยากจะให้เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือฝ่ายที่บอกว่าปกติเนี่ย คือในอดีตหรือว่ารถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายครับ ไอเสียงเนี่ยมันจริงมันปกติจริงๆนะครับก็คือว่าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวเนี่ยมันก็มีเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กอย่างเงี้ยแล้วก็ตีพวงมาลัยกลับ ในส่วนที่เขาบอกว่าไม่ปกติเนี่ยก็คือมันไม่มีเสียงอันนี้ผมอยากให้เข้าใจอีกมุมนึงว่า มันก็มีรถที่มันไม่มีเสียงเหมือนกันนะครับเพราะว่าอันเนี้ยผมประสบกับตัวเองก็คือตอนที่ไปทดสอบ Isuzu Mu X ของศูนย์เนาะ ผมลองชาร์จแบต เสร็จก่อน เราลองเปิดไฟเลี้ยวนะเราเลี้ยวดูมันเงียบมันไม่มีเสียงอะไรเลยครับทีนี้ผมก็เลยเข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็บางคันนะ ไม่ใช่ทุกคันนะครับที่ไม่มีเสียงเนี่ยบางคันเนี่ยออกมาจากป้ายแดงออกมาจากศูนย์เปิดปุ๊บก็มีเสียงเลย คือมันมีทั้งสองคันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้เข้าใจทั้งสองคันว่า บางคันเนี่ยเขามีบางคันไม่มีนะครับอันนี้ไม่ต้องถกเถียงกันนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าที่บอกว่าผิดปกติครับคือมันจะต้องไม่มีเสียงเนี่ยผมอธิบายอย่างนี้นะว่าต่อให้คุณไปเคลมมาแล้วมันเงียบแต่คุณใช้ไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ย เสียงมันก็จะมีอีกนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นกลไกแล้วก็มันแรกๆมันอาจจะมีพวกของระบบหล่อลื่นหรือว่าอะไรที่ช่วยให้เสียงเนี่ยมันเงียบมากมันอาจจะมีนิดนึงแต่ว่ามันเงียบมากเนี่ยจนคุณรู้สึกว่ามันไม่มีเสียงแต่พอใช้ไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ย เสียงมันก็จะมีเหมือนเดิม ทีเนี้ย ปัญหาก็คือศูนย์น่ะดัน ให้เคลมไงผมคิดว่าอันนี้ทำให้ลูกค้าสับสน ถ้าเกิดว่าศูนย์น่ะอธิบายว่าลูกค้าครับใช้ไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีเสียงนะครับอะไรเงี้ยไอ้เรื่องเสียงนี้มันเรื่องปกตินะครับ ผมคิดว่าลูกค้าน่าจะเข้าใจได้นะเพราะว่ามันก็จะไปตรงกับทุกๆคนที่เขาบอกว่ามันมีเสียงเป็นปกติใช่ป่ะแต่พอลูกค้าให้เคลม แต่พอศูนย์บริการให้เคลมปุ๊บทีนี้ลูกค้าสับสนแล้วว่าเฮ้ย ตกลงที่คุณให้เคลมเนี่ย สรุปคือมันผิดปกติใช่ไหม คุณถึงให้เคลมไง เนี่ยครับผมว่าอันนี้ก็น่าสนใจว่าแล้วทำไมศูนย์บริการถึงให้เคลมครับแทนที่จะอธิบายลูกค้าไปเลยว่า ใช้ไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเสียงมันจะมาและแน่นอนครับพอลูกค้าเคลมไปปุ๊บแล้วเขาไปใช้ เสียงมันก็มีขึ้นมาอีกทีนี้ก็ ลูกค้าก็เริ่ม สับสนลังเลอีกแล้วว่าอ้าวสุดท้ายแม่ง มีปกติหรือไม่มีวะอะไรอย่างเงี้ย ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยอย่างที่ผมและทุกคนรู้ครับไอ้เสียงเนี้ยมันคือเสียงกลไกอยู่แล้วมันมีได้อยู่แล้วนะครับแต่ที่ทุกวันนี้หลายๆคนสับสนเนี่ยเพราะว่าอาจจะเป็นว่าเป็นรถคันแรกแล้วก็ไม่เคย สังเกตมาก่อนอันนี้ก็มีนะ แล้วศูนย์ให้เคลมอีกก็เลยสับสนขึ้นไปอีกก็เอาอย่างนี้แล้วกันครับว่าหากใครสบายใจ ที่จะไปเคลมก็ทำได้ครับเพราะศูนย์เขาให้เคลมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้คิดอะไรมากครับ ใช้มันไปเถอะครับยังไงเสียงเนี้ยหลายๆคนหลายๆคันบนท้องถนนเนี่ยเขาก็มีเสียงนี้เหมือนกันเป็นปกติก็ใช้รถให้สนุกแล้วกันนะครับ ก็สรุปประมาณนี้ครับสำหรับเสียง โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วก็ทำให้สบายใจมากขึ้นนะครับไม่ต้อง ถ้าไม่อยากเสียเวลาก็ไม่ต้องไปเคลมกับเขานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับช่องไว้ด้วยนะครับไว้พรุ่งนี้มีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ